สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ข่าว DMC News ประจำวันอังคารที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ทักทายคุณผู้ฟังนะคะ ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ด้วยค่ะ
ครับ และพรรษานี้ก็เป็นพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนะครับ หลายท่านก็ตั้งใจที่จะสั่งสมบุญสั่งสมบารมี ในช่วงพรรษานี้ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ค่ะและวันนี้นะคะทาง DMC News ก็มีข่าวสารดีๆที่เกี่ยวกับข่าวสารงานบุญนะคะ ที่ฟังกี่ครั้งก็ปลื้มปิติใจทุกครั้งมานำเสนอกันอีกเช่นเคยค่ะ
ครับและข่าวแรกสำหรับวันนี้นะครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เตรียมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพระภิกษุและสามเณรทั่วประเทศครับ นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กล่าวว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้รับงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสำนักงบประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งเน้นพัฒนาการศึกษาโดยเฉพาะการใช้แท็บเล็ตของสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา การส่งเสริมพระธรรมทูตในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงพัฒนาพระธรรมทูตอาสาในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ การพัฒนาศักยภาพวัดให้มีคุณภาพ และการปรับหลักสูตรการเรียนการสอนบาลีในโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั่วประเทศให้มีคุณภาพมากขึ้นด้วยครับส่วนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยการเดินทางของสามเณรในการเข้ามาศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งบางรูปต้องเดินทางไปกลับระยะทางไกล ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลมาอุดหนุนค่าเดินทางรูปละ ห้าสิบ บาท เป็นค่าใช้จ่ายรถรับส่ง สำหรับพระสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณค่าครองชีพให้พระสงฆ์เพิ่มเป็นรูปละ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ขณะเดียวกันจะเข้าไปส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลพระสงฆ์ สร้างกำลังใจซึ่งกันและกัน และการนำพระสงฆ์ในพื้นที่เข้ามากราบนมัสการสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เพื่อรับโอวาทและสร้างขวัญกำลังใจจากพระผู้ใหญ่ด้วยครับ
และทางด้านรัฐสภานะคะ เตรียมนิมนต์กรรมการมหาเถรสมาคมเจริญพระพุทธมนต์ ณ หอประชุมรัฐสภาเพื่อฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ค่ะ นายสมเกียรติสรลำผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวในที่ประชุมคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรว่าทางรัฐสภาจะมีการจัดโครงการฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ณ หอประชุมรัฐสภา โดยภายในงานจะนิมนต์สมเด็จพระราชาคณะ รองสมเด็จพระราชาคณะ มหาเถรสมาคมขึ้นนั่งบัลลังก์ โดยมีนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมกันนี้จะมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเข้าพรรษานะครับ และหลายท่านก็ยังคงปลื้มปิติใจกับโครงการอุปสมบทหมู่ หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย รุ่นเข้าพรรษาที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ และก็มีกิจกรรมต่างๆ ตามมาอีกมากมาย ซึ่งเป็นกิจกรรมงานบุญต่างๆครับ เช่นเดียวกับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ได้จัดพิธีตักบาตรพระใหม่ ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านครับ ที่มาสั่งสมบุญสั่งสมบารมีกันอย่างมากมายครับ เรามาติดตามรายงานพิเศษจากคุณคณิษฐาพงษ์เพศกันครับ
บุญจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษานะคะ
และต้องหมั่นสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ได้ทำพิธีอุปสมบทเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะหากใช้บุญเก่าทุกวัน บุญก็สามารถหมดได้เหมือนกัน
และทุกศูนย์อบรมนะคะต่างทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนากันอย่างคึกคัก
เร่งสร้างบุญใหม่วันนี้
ดังเช่นศูนย์ปฏิบัติธรรม
เพื่อชีวิตที่สดใส
จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้นะคะ
และเป็นบุญเก่าต่อไปในวันหน้า
โดยในวันนี้ค่ะได้จัดพิธีตักบาตรพระใหม่แด่คณะพระภิกษุสงฆ์
สั่งสมบุญเป็นนิจคือ
ท่ามกลางบรรยากาศอันร่มรื่นของแมกไม้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ค่ะ
สั่งสมความสุขให้กับชีวิต สุข
สำหรับการทำบุญตักบาตรฉลองพระใหม่จำนวน เก้าสิบเก้า รูป ในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสน รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ของศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองค่าย ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ค่ะได้มีผู้นำชุมชน ชาวบ้าน ผู้ปกครอง เยาวชน จากชุมชนต่างๆ เดินทางมาเอาบุญกับพระลูกพระหลานกันอย่างคึกคัก โดยได้รับความเมตตาจากพระครูโสพลธรรมโคสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายคณิตปลื้มรำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองค่ายเป็นประธานในพิธี ผู้นำกล่าวคำถวายสังฆทานได้แก่ อาจารย์สาวคนเสงี่ยมศักดิ์ ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ
กับทั้งพระธรรม
เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง
นอกจากนี้ท่านพระครูโสพลธรรมโคสิทธิ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถาให้กับพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้
ผู้มีปัญญาให้กำลัง ให้อายุ ให้วรรณะและปฏิภาณ ย่อมจะได้ประสบ ทั้งกำลังอายุและปฏิภาณนั้นตอบแทน เพราะเราทำสิ่งใดก็ย่อมจะได้สิ่งนั้น
สำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ ปัจจุบันยังเป็นที่โล่ง มีต้นไม้ล้อมรอบ มีพื้นที่จำนวน หกสิบห้า ไร่ ปัจจุบันใช้ในการอบรมพระภิกษุในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษาหนึ่งแสน
เพราะทุกครั้งที่นึกถึงบุญ บุญก็จะเกิด ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นในใจของเราทุกครั้ง
รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ส่วนทางด้านผู้นำท้องถิ่นได้กล่าวกับทีมงานในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ว่า
ทานที่ทำ จะส่งผลให้เป็นผู้มั่งคั่ง มี
ทำให้ชุมชนในพื้นที่และต่างอำเภอได้เข้ามาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเยาวชนยังขาดการปฏิบัติธรรม และขาดความเข้าใจถึงหลักคำสอนพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังกล่าวด้วยว่าตนได้รอการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมมานาน พอทราบว่าจะมีศูนย์ปฏิบัติธรรมเกิดขึ้น ทุกคนดีใจ
ผมภูมิใจอย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชน ชาวบ้านหนองค่ายพร้อมจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีแห่งนี้เกิดขึ้นได้ ไม่ว่ากำนันไม่ว่านายกท่านให้ความร่วมมืออย่างดี เพราะพี่น้องรู้เห็น เป็นใจกับศูนย์แห่งนี้และแหล่งนี้ที่เกิดขึ้น เพื่อพี่น้องจะได้รับความรู้ในการปฏิบัติธรรม และลูกหลานที่เรียนอยู่ขณะนี้ คือของชุมชนเรานั้นขาดเรื่องปฏิบัติธรรมอย่างมาก บางบางท่านไม่รู้เลยการเกี่ยวกับพุทธศาสนา ให้ศูนย์ตรงนี้ให้ ชุบชีวิตของชุมชนผมให้เกิดขึ้น ให้เป็นสีขาว
สถานที่แห่งนี้นะคะก็ได้รับการถวายจากคุณป้าทวินและคุณคนึงบุญวัติรางกูลค่ะ โดยได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าคุณป้าทวินวัติรางกูลนะคะจะละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ผืนแผ่นดินแห่งนี้ค่ะก็ยังฝากไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าในพระพุทธศาสนา เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและการเผยแผ่ไปทั่วโลกนะคะ ดังนั้นท่านใดที่อยากจะมีส่วนในบุญและมีส่วนในการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ วันนี้นำบุญมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน DMC ถ่ายภาพคณิษฐาพงเพศรายงาน สวัสดีค่ะ
และจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เรายังคงปลื้มกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางด้านศูนย์อบรมเยาวชนแก้วพฤกษาจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดพิธีตักบาตรพระใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับพิธีกรรมเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ประธานสงฆ์และสามเณรธรรมทายาทเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี จากนั้นดาบตำรวจกรทิมให้ผล ประธานฝ่ายฆราวาสนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานก่อนที่ท่านประธานสงฆ์และสามเณรธรรมทายาทจะได้แปลแถวรับบาตรจากคณะผู้ปกครองและผู้นำบุญรวมทั้งสาธุชนจำนวนมากที่มาร่วมตักบาตรซึ่งก็สร้างความปลื้มปิติยินดีแก่คณะผู้ปกครองเป็นอย่างมากที่ได้ใส่บาตรกับสามเณรลูกชายซึ่งบางท่านได้กล่าวกับทีมข่าวว่าปลื้มใจจนไม่สามารถกล่าวออกมาเป็นคำพูดได้เมื่อได้เห็นสามเณรในเช้าวันนี้รวมทั้งผู้ที่มีส่วนในการสนับสนุนโครงการบวชในครั้งนี้ก็ได้กล่าวว่าปลื้มใจที่ได้เห็นสามเณรในผ้ากาสาวพัสและเป็นนิมิตหมายอันดีว่าพระพุทธศาสนาจะมีทายาทสืบต่อให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสร้างห้องน้ำสุขภิมานรวมทั้งผ้าป่าต้นไม้และปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความร่มรื่นให้กับศูนย์อบรมเยาวชนโดยมีกัลยาณมิตรบุญมีตันทรัตน์บัณฑิตเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่ากัลยาณมิตรทองวันวีระสิริวัลเป็นตัวแทนกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายผ้าป่า กัลยาณมิตรดาวินเอกา และพันตำรวจโทอภิชวนแก้วรอด นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน อาจารย์นฤมลเลิศรัตน์พัฒนานำกล่าวคำถวายยารักษาโรค และเมื่อเสร็จพิธีทอดผ้าป่าแล้ว ทุกท่านได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อสร้างร่มเงาให้กับศูนย์อบรมเยาวชนอีกด้วยค่ะ
มาที่ทางภาคใต้กันบ้างนะครับ ผู้นำบุญชาวหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับได้ร่วมกันจัดงานบุญถวายเทียนพรรษาเก้าวัดในจังหวัดสงขลาและจังหวัดพัทลุงครับผู้นำบุญชาวหาดใหญ่นำโดยคุณนุชนกศรีทวัยและหมู่คณะชาวหาดใหญ่ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมผ้าอาบน้ำฝนและเทียนพรรษาธรรมสัญจรไปในจังหวัดต่างๆทั้งสงขลาและพัทลุงรวมเก้าวัดครับโดยก่อนที่จะประกอบพิธีถวายไทยธรรมเก้าวัดสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานณวัดมหัตตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในซึ่งสร้างความเบิกบานใจแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากและจากวัดที่หนึ่งจนกระทั่งถึงวัดสุดท้ายที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทุกคนยังคงปิติเบิกบานใจในบุญอยู่ตลอดเวลาทางด้านคณะสงฆ์ที่บวชใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่ หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยรุ่นเข้าพรรษาเมื่อเห็นสาธุชนหลั่งไหลกันมานั่งเต็มศาลาต่างก็มีกำลังใจในการฝึกฝนอบรมตนเองเพื่อที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้สมกับที่ญาติโยมเดินทางกันมาไกล เมื่อเสร็จภารกิจบุญบันเทิงต่างก็แยกย้ายกันกลับภูมิลำเนาพร้อมกับได้เก็บบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งวันเพื่อเป็นเสบียงติดตัวไปทุกภพทุกชาติด้วยความปลื้มปิติใจครับ ทางด้านพระครูสังฆรักษ์สมศักดิ์ธนปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาเจียกจังหวัดพัทลุงกล่าวว่าขออนุโมทนาบุญในการมาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้โดยสีหน้าที่เบิกบานยิ่งนักและรู้สึกซาบซึ้งและภูมิใจที่ทีมงานได้มาทำบุญที่วัดเขาเจียกกันอย่างคับคั่งครับ
ก็ต้องขอเจริญสุขเจริญพร แด่คณะ ลูกพระธรรม จากหาดใหญ่ที่ร่วมเดินทางมาทั้ง ปันฝากคนหรือปันกว่า ทั้งหญิงทั้งชายนะ ก็ขอในนามวัดเขาเจียกก็ขออนุโมทนาบุญที่ท่านได้มา ถวายเทียนพรรษา ทั้งข้าววัดในจังหวัดพัทลุงวัดวัดเขาเฉียกเป็นวัดที่สี่ ในวันนี้ก็ ญาติโยมได้ร่วมกัน จัดถวายเทียนพรรษาและร่วมทำบุญในการ จัดให้มีป่าป่าขึ้นของวัดเขาเฉียกญาติโยมทั้งหลายก็ได้ร่วมกันจัดทำ ป่าป่าถวายป่าป่าด้วยรู้สึกซาบซึ้งและภูมิใจ กับคณะ ตัวของท่านทั้งสิบเอ็ดคันรถตัวสามสิบสองคันรถตู้ รวมแล้วก็พันกว่าคน ก็เป็นครั้งแรกที่วัดเขาเจียกได้ต้อนรับ คณะใหญ่อย่างนี้นะเป็นครั้งแรก ที่หลายครั้งแล้วแต่ไม่ใหญ่อย่างนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะตัวทั้งหมดทั้ง พันกว่าคนนะ ในนามวัดโกแจกก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจที่ท่านเสียสละเวลามีค่าของท่าน แล้วก็มาตะเวนทำบุญทั้งเก้าวัดในนามวัดโกเจียกก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างสูงนะก็ขอเจริญพรไว้นะ
ครับสวัสดีครับขณะนี้พวกเรากำลังอยู่กับคณะผู้นำบุญคณะของนักทำบุญที่ใหญ่และก็ทำบุญอย่างมหาศาลนะครับความรู้สึกของผมนี่วันนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดครับเป็นอะไรที่มหาศาลของการทำบุญที่เราไม่เคยเจอที่ไหนที่ทำได้มากขนาดนี้ครับไม่ว่าทีมงานเราจะไปที่ไหนครับเป็นการทำบุญที่สุดยอดทำได้มากทำได้ที่สุดของที่สุดของการทำบุญครับ
คณะ คณะ คณะลูกธรรมหาดใหญ่
คณะลูกพระธรรมหาดใหญ่ถือว่าเป็นความสุดยอดของประเทศไทยขณะนี้นะครับครับและก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันทุกๆคนนะครับ
เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะกับพุทธศาสนิกชนจังหวัดปทุมธานีกว่า สองร้อย คนค่ะได้พร้อมใจกันร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมในโครงการสวดมนต์เพื่อแผ่นดินฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีค่ะพระอาจารย์จากศูนย์เผยแผ่ธรรมะสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายได้ไปนำสวดมนต์และเทศสอนให้กับสาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการสวดมนต์เพื่อแผ่นดินณห้องประชุมปทุมชาติองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นโครงการที่จัดอย่างต่อเนื่องโดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและเครือข่ายองค์กรชาวพุทธซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์เพื่อแผ่นดินกว่า สองร้อย คน โดยภายในงานได้มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนและหลอดไฟเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสสั่งสมบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนให้สาธุชนที่มาร่วมสวดมนต์เข้าร่วมโครงการสวดมนต์เพื่อแผ่นดินฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีโดยจะจัดสวดมนต์ในทุกวันพฤหัสบดีเป็นจำนวน สิบสอง ครั้งด้วยกันโดยเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมและสิ้นสุดโครงการในเดือนตุลาคมนี้หากท่านใดสนใจในการปฏิบัติธรรมสามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาณห้องประชุมปทุมชาติทางด้านผู้เข้าร่วมสวดมนต์ในครั้งนี้ต่างกล่าวว่านับเป็นสิ่งที่ดีที่ประชาชนชาวพุทธหันมาให้ความสนใจในการสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีที่ควรได้รับการสนับสนุนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อเป็นการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธที่พึงกระทำให้ตลอดต่อเนื่องและสืบทอดไปยังเยาวชนต่อไปค่ะ ก็ต้องกราบขออนุโมทนาบุญนะคะกับพี่น้องชาวปทุมธานีทุกท่านเลยค่ะที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญนะคะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาค่ะและในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้นะคะก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมงานบุญค่ะที่รอให้ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญนะคะอย่างในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจะได้จัดให้มีพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่ หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยนะคะกิจกรรมจะเริ่มขึ้นในเวลา หกนาฬิกา ณ สภาธรรมกายสากลทางเข้า ห้า หรือทางบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์ค่ะ
ครับก็อย่าลืมชักชวนคุณแม่มาร่วมกันสั่งสมความดีเพื่อเป็นการแสดงความรักต่อคุณแม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News แล้วนะครับ ผมณัฐพลโยธินพนาเวศและคุณปริชาติแซ่เฮพร้อมด้วยทีมงาน DMC News ทุกท่านต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าปีหนึ่ง